เก้า
โอ้
จ๋าป่าผมดำขนาดเบิ่ง
เออ ผมเพิ่นดกดำเด้
เอ้ยผมดำดูนะ
โอ้ ยยิ้ม ยิ้มโอ้ยเพราะว่ายิ้มน่ะนะสมชื่อแสนดีแต่แท้เนาะอันนะ
อันนี้ได้เอ้ยเพื่อนเหรอ
อันนี้เอ้ยเอ้ยลูกครูจี
อ๋อ
อื้อหือ
เป็นจะเพิ่งแพงน้องขนาดเนาะเพื่อน
โอ้ย เออ
อันนั้นขนาดเอา
เออมันไปเอาคู่มือเอ้ย
เอา
ว่า
เมื่อวานเนี่ยมันไปเอา
เอา
เออ เอาโอ้ทำไมหนูหนูทำไมไม่ดูหกเหรอ
ห้าเดือนบ่ครับ หกหกละ
จ้า
หกละอ๋อเพิ่นเจ
หกเดือนกับอัน
เจคักขนาดเดี๋ยวเรื่อง
อีก เออ
อันนั้นแหละเลี้ยงโบราณนะฮะ
เพิ่นเด้อคือว่าเบิ่ง
เจ๊คือคนลาวนี่
เลี้ยงโบราณเนาะ
บายบาย
คนตาเพิ่นยังปลูกคน
เพิ่น นะ เห็นแล้วนี่เห็นคนแล้วนี่
เห็นเห็นเนาะ
เห็นหักไป
ฮะ
เอามาเลี้ยงโบราณนะฮะ
เบิ่งทางอื่น
อ้าย
น้องเกล
พี่ดาเบิ่งพี่เบิ่งเบิ่งเอ้ยพี่
เนี่ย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 เบิ่ง
เบิ่งเอ้ยได้ไหม
อันนั้น
เบิ่งน้องพี่แสนดีนะ
เบิ่งเอ้ยได้ไหมพี่ดา
เบิ่งเพศพี่แสนดีนะเห็นเนาะ
เอ้ยเบิ่งกันเด้อ
พี่แสนดี
หนาวปะ
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
บายบายนี่แหละลูก
บ๊ายบายสวัสดีบ๊ายบายน้องก่อน
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
มักจับเพิ่นห่มขนาดเลย
บ๊ายบาย
บายบายโอ้ยพอดเนาะอันนี้พอดยิ้มเก่งเนาะอันนี้ว้า
เออ เอ อมาเด้อ
ยิ้มสวยใช่วะ
อ่า
โอ้ยยิ้มเก่งขนาดเลยสมชื่อแสนดีขนาดเลยเห็นไหม
เดี๋ยวอะไรให้หูเบิ่งเหมือนจะอ่อน
ผู้ดาวผู้นี้ละเบิ่งเบิ่ง
จะอ่อนผมดกขนาด
เออ
ไม่ได้กวนอยู่ป่ะครับ
ตัวเพื่อเดียวจ้ะ
อ๋อก็คือขึ้นยาวใช่ป่ะในเบิ่งแต่คือยาวก็เอ้ยละ
จับ เออ
อืมฮะเมื่อก่อนครับ